เรื่องสองฝั่งแม่น้ำ คนโบราณมีความเชื่อว่าน้ำเป็นเหมือนสะพานเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของวิญญาณ วิญญาณที่มีบ่วงและทุกข์ทรมานอยู่ในนรกอเวจี ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ มักใช้น้ำเป็นสื่อระหว่างโลกของวิญญาณกับโลกของคนเป็น มีเรื่องเล่าของกลุ่มวัยรุ่นสามคน ที่ต้องการจะไปพักยังโฮมสเตย์แห่งหนึ่งในเมืองเก่า การที่จะเดินทางไปยังโฮมสเตย์นั้นได้ จำเป็นจะต้องข้ามแม่น้ำสายเก่าสายหนึ่ง ซึ่งกว่าที่ทั้งสามจะเดินทางมาถึงริมฝั่งนั้น เวลาก็ล่วงเลยไปจนค่ำแล้ว เรือข้ามฟากปิดให้บริการทั้งหมด ทั้งสามจึงตัดสินใจเดินเลาะริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ ด้วยหวังว่าจะเจอเรือชาวบ้านที่ออกหาปลาในเวลากลางคืน เพื่อจะได้ขออาศัยข้ามฟากไปด้วย ระหว่างที่ทั้งสามเดินเลาะริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดเหมือนไม่มีใครอาศัยอยู่แถวนี้เลย เมื่อเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ทั้งสามตัดสินใจจะเดินกลับไปยังทางเดิม แต่ยังไม่ทันที่จะได้หันหลังกลับ ก็มีลุงแก่ๆพายเรือมาทางพวกเขาพอดี ทั้งสามดีใจมาก พร้อมตะโกนถามหาความช่วยเหลือจากลุงแก่ ให้ช่วยพาพวกตนข้ามฟากไปยังอีกฝั่งหนึ่ง แต่ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับใดๆจากลุง มีเพียงการพยักหน้ารับเบาๆเท่านั้น เรือพายลำเก่าแล่นออกไปช้าๆ ตลอดเวลาที่อยู่บนเรือ พวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานจนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว จากแสงโพล้เพล้พอมองเห็นสิ่งต่างๆรอบข้างได้ เพียงชั่วอึดใจทุกอย่างก็เริ่มมืดสนิทลง เห็นเพียงหมอกจางๆที่แผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ จากพื้นน้ำที่เห็นเป็นสีเขียว ตอนนี้กลายเป็นสีดำสนิท เสียงพูดคุยค่อยๆเงียบลง พร้อมคำถามในใจทุกคนว่า ทำไมยังไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่งสักที ด้วยความแปลกใจทั้งสามจึงพยายามสอบถามหาสาเหตุจากลุง แต่ยังเป็นเช่นเดิม ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับ เมื่อหนึ่งในนั้นพยายามจะไปช่วยพาย แต่ยังไม่ทันที่จะเข้าถึงตัวลุง หัวของลุงพลันหลุดออกจากบ่า ตกลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาพวกเขา ทั้งสามร้องสุดเสียงด้วยความกลัว ถอยตัวไปรวมกันยังอีกฟากหนึ่งของเรือ ยิ่งขยับหนีมากเท่าไหร่ เรือก็ยิ่งโคลงเคลงมากขึ้น ทันใดนั้น มีอะไรบางอย่างเป็นก้อนๆจำนวนมาก ค่อยๆลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ เมื่อทั้งสามพยายามเพ่งมองผ่านหมอกหนา ภาพที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนทำเอาหัวใจทุกคนแทบหยุดเต้น ศีรษะคนจำนวนมากลอยเต็มผืนน้ำ จากแม่น้ำสีดำกลายเป็นสีแดงฉานดั่งแม่น้ำเลือด ศีรษะคนลอยเกลื่อนสุดลูกหูลูกตา เสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังก้องไปทั่ว แม้พยายามหนีแต่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะขยับตัว ทำได้เพียงยกมือขึ้นประนมสวดมนต์ทุกบทเท่าที่พอจะนึกได้ แต่เหมือนยิ่งสวด ยิ่งไม่เป็นผล เสียงกรีดร้องดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทนไม่ไหวอีกต่อไป หนึ่งในนั้นตัดสินใจถอดสร้อยพระจากคอจุ่มลงในน้ำ เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบลง หมอกเริ่มจางหายไป เมื่อทุกคนรู้ตัวอีกที ก็พบว่าตัวเองยืนอยู่บนฝั่งที่เดิมที่เจอลุงแก่นั่นเอง เมื่อตั้งสติได้ ทั้งสามพยายามสอบถามชาวบ้านแถวนั้น จนได้ความว่า เหตุการณ์แปลกเหล่านี้มักเกิดขึ้นกับคนต่างถิ่นที่เข้ามาที่นี่ในยามวิกาล และบริเวณนี้เป็นลานประหารนักโทษในสมัยโบราณ ซึ่งในสมัยนั้นจะมีคนทำหน้าที่พายเรือลำเลียงศพนักโทษ ข้ามแม่น้ำจากลานประหารไปทำพิธีทางศาสนายังวัดฝั่งตรงข้าม